เกมมือถือที่เปลี่ยนแปลงวิทยายุทธบนมือถือ Sword of Justice เกม Sword of Justice เป็นเกมที่ทำให้เห็นว่าวิทยายุทธบนมือถือไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้และการตีกันเท่านั้น แต่ยังเป็นโลกที่มีชีวิตชีวา และระบบการเล่นที่ลึกซึ้งมาพบกับการรีวิวที่จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่งความโกลาหล และระบบการเล่นที่ลึกซึ้งของเกมนี้กัน เกมที่ทำออกมาได้ดีที่สุดในหลายปี Sword of Justice เป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีที่สุด ในหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในแง่การเล่าเรื่องการออกแบบโลกระบบการเล่นและประสบการณ์การเล่นที่ตอกย้ำว่าเกมแนวกำลังภายในยังมีเสน่ห์มากกว่าที่คิด เรื่องราวที่เข้มข้นแบบวรรณกรรมกำลังภายใน เรื่องราวของเกมเริ่มต้นด้วยการฆ่าครอบครัวการเผาหมู่บ้าน และการพิษตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่คลาสสิกและสไตล์วรรณกรรมจีนกำลังภายในคุณจะได้เข้าสู่โลกที่ไร้กฎเกณฑ์และไร้คุณธรรมนมิตร ซึ่งเป็นโลกที่ยุทธภพอยู่ได้เพียงคุณธรรมนมิตรของจอมยุทธเท่านั้น การเล่นและระบบการเล่น เกมนี้มีระบบการเล่นที่ลึกซึ้งและซับซ้อน มีการเล่นแบบ พี วี และ พี วี พี ที่มีความซับซ้อน และความต้องการในการเรียนรู้ที่สูงการเล่นจะถูกซ่อนไว้ผ่าน Learning Curve ที่ออกแบบมาอย่างดีให้ ง่ายที่จะเล่น แต่ยากที่จะเชี่ยวชาญ เป็นอย่างมาก การสำรวจแผนที่ เกมนี้มีการสำรวจแผนที่ที่ละเอียดอย่างมาก แต่ละแผนที่จะมีภารกิจยิบย่อยให้คุณไปพบเจอจำนวนมาก และยังมีปริศนาเล็กๆ เป็น gameplay สั้นๆ ให้คุณเล่นอีกมากมาย ในระดับที่ว่าแค่ขยับตัวไม่ถึงสองปุ่มมันก็มีมาให้คุณเล่นแล้ว การสร้างตัวละคร เกมนี้ให้คุณสร้างตัวละครของคุณเองได้อย่างละเอียด คุณสามารถปรับแต่งโซนกายภาพปรับความสูงต่ำดำขาว และแต่งแต้มตัวละครได้อย่างหลากหลายถึงแม้ จะไม่มีฝีมือด้านการปรับแต่งเกม ก็ยังให้ preset สวยงามมาเป็นจำนวนมาก การแข่งขัน การแข่งขันในเกมนี้มีความซับซ้อนและความต้องการในการเรียนรู้ที่สูงคุณ ต้องเรียนรู้เรื่องตำแหน่งหน้าที่และกลไกของศัตรูรวม ถึงการคุมฝูงชน และการล้างคุมฝูงชน เพื่อให้การแข่งขันเป็นไปได้อย่างราบรื่น การแสดงผล เกมนี้ทำงานได้ดีทั้งบน พี ซี และโมบายระดับกลางมีการใช้งานได้อย่างราบรื่น และมีความยืดหยุ่น ในการแสดงผลที่ดีทำให้เกมสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น สรุป Sword of Justice เป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีที่สุด ในหลายปี โดยเฉพาะถ้าคุณชอบวรรณกรรมจีนวิทยายุทธและเกมแอคชั่นที่ลึก ทั้งระบบการเล่นและโลกอย่าพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับโลกแห่งความโกลาหล และระบบการเล่นที่ลึกซึ้งของเกมนี้